ทีนี้มันมีแมวหลงมาอยู่ตัวตัวลาย
อืม อืม
มันมันหลงเข้ามาในแดนใช่ไหมมันมาไล่กัดแมวในแดนทุกตัวเลย
อ๋อ
ไปเข้าตามมาแวร์เข้าอ่าว่ามึงเกเรนี่ว่ามึงมันเก๋าอ่ะเก๋ารอบมึงมึงมาจากแดนไหนวะ
เออ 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 อ่า
อ่าทีนี้มีอยู่วันหนึ่งมาแวร์จับแมวตัวนี้ได้
อืม
จับแมวตัวนี้ได้แล้วผมนั่งอยู่บนเคาน์เตอร์ มึงไม่ต้องรอใบแล้วไม่ต้องรอหน้าฝ่ายแล้วกูจับมึงย้ายโยนแมวข้ามไปแดนเจ็ดย้ายด่วนเลย เออจับแมวย้ายแดนใช่วอแวร์พระนครเนี่ยเออ
<laughs> ไอไอโมแวร์เราเนี่ยนะ เออเออ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะกับช่วงชอบเล่าเรื่องหรือเล่าเรื่องในคุกยังนั่งอยู่กับอาจารย์มีนตอนที่สี่แล้วอะตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามผมว่ามันมีเรื่องราวสนุกแล้วก็ได้แง่คิดด้วยหลายๆคนคงดูและคงได้อะไรบ้างอะ
ครับผม ครับ
แต่ช่วงที่สี่ตอนที่สี่เนี่ย อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังไหมฮะเคยเจอคนเขาเรียกอะไรจับแมวย้ายแดนแมวความผิด
อ๋อเคยเคยแพ้
ในคุกเนี่ยแปลกนะมีแต่แมวนะไม่มีหมา
ใช่มีแต่แมวมีแต่แมวแล้วในแดนเราเนี่ยมันก็จะมีแมว
เออ อืม
มีแมวอยู่สองสามตัวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ามันก็เป็นธรรมดา
ครับ
แล้วก็อยู่มาอยู่มากี่ปีกี่ปีมันก็เป็นอย่างนั้นจนมีชุดสารเด็กเข้ามา
อ่า
อ่าชุดสารเด็กเข้ามาชุดวอลแวร์พระนคร
อ่า อ่าอ่าอ่า
มูซอยอมิน
อ่า
ไม้หน้าลายแจ็คสารเด็กแล้วก็
อืม
อาร์ตโอรสอ่าชุดสารเด็กเข้ามาแล้วก็นรกมิน
ครับอืม อ่า
อ่า ชุดนี้เข้ามาก็คือว่าแรงทุกตัวแรงทุกคนอ่า
อืมอืม อ่า
ส่วนมอแวร์นี่จะดื้อหน่อยอ่าจะเกเรแบบว่าทะเลนอ่า
<laughs> เออเออ
ทีนี้มันมีแมวหลงมาอยู่ตัวตัวลาย
อืม อืม
มันมันหลงเข้ามาในแดนใช่ไหมมันมาไล่กัดแมวในแดนทุกตัวเลย
อ๋อ
ไปเข้าตามมาแวร์เข้าอ่าว่ามึงเกเรนี่ว่ามึงมันเก๋าอ่ะเก๋ารอบมึงมึงมาจากแดนไหนวะ
เออ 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 อ่า
อ่าทีนี้มีอยู่วันหนึ่งมาแวร์จับแมวตัวนี้ได้
อืม
จับแมวตัวนี้ได้แล้วผมนั่งอยู่บนเคาน์เตอร์ มึงไม่ต้องรอใบแล้วไม่ต้องรอหน้าฝ่ายแล้วกูจับมึงย้ายโยนแมวข้ามไปแดนเจ็ดย้ายด่วนเลย เออจับแมวย้ายแดนใช่วอแวร์พระนครเนี่ยเออแสบมาแวร์แสบแสบแสบ
<laughs> ไอไอโมแวร์เราเนี่ยนะ เออเออ แสบแสบ แล้วแล้วเจ้าหัวแวนเวลาเขาอยู่ในในแดนอยู่ในเขาก็จะทะเลนนะเขาจะเกเรจะหาเรื่องตอนยุคนั้นน่ะ
อ่า ใช่ยุคนั้นก็ สารเด็กชุดนี้ก็ยอมรับว่าแรงนะแรงวอลแวร์นี่ก็แรงก็คือว่าแต่นับถือใครก็โอเคนะแต่ถ้าไม่นับถือนี่
อืม อืมอืม ครับ
ชุดวอลแวร์เนี่ยผมพูดได้ตรงๆเลยนะคุณทันผมทันใครทัน ทุกคนรู้เสียจิโกกันมาเยอะแล้ว
อืมอืมอืม
ชุดวอลแวร์เนี่ยวัยหนุ่มนี่เสียกันมาเยอะแล้วเสียจิโกอ่ะ
อืมอืม
อ่าวอลแวร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าจะทำอะไรที่แบบว่าเหมือนอย่างว่าความคิดเขาแบบว่ายังไม่รู้ว่าเขาทำไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นไง
อ่า
เขาทำก่อน
อืม
มันจะมีมือปราบอยู่คนนึง
อืม
อ่าพี่นิพนธ์หรือที่เรียกง่ายๆคือโอเล่ฉายา
ครับ อ่า
โอเล่โอ้โหตีถ้าลองได้ตีนี่ไม่ต้อง
<laughs>
โอ้แกเป็นเจ้าหน้าที่ใต้ที่แบบว่าตีโหดมากและแกชอบนั่งหลับ
อืมอืม อืม
แกจะนั่งอยู่ข้างหลังดูแลอยู่ด้านหลัง
ครับ
อ่า ทีเนี้ยพอแกหลับเนี่ยแกก็จะเอาเสื้อกับหมวกแกเนี่ยแขวนไว้
อืม
อ่าเอากางเกงแขวนไว้แกก็จะใส่ชุดธรรมดาแบบว่า
อืม
ตามสบาย แล้วทีเนี้ยผมก็นั่งเล่นนั่งทำงานใครก็นั่งทำไปเป็นกิจวัตรมันมันธรรมดา
อืม
ทีนี้เราก็เห็นข้างๆมีชุดเจ้าหน้าที่มาใช่ป่ะเราก็ นั่งคนนี้ทำอะไรกันน่ะ หันไปไอ้แวมึงโอ้โห แล้วใส่หมวกพี่นิพนธ์แล้วใส่เสื้อใส่ชุดเจ้าหน้าที่มาทั้งชุดเลยอ่ะ
ไอ้แฟร์เราเนี่ยนะเออ
ใช่ บอกแวมึงถึงตายเลยนะ แล้วมันก็เดินไปกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เฮ้ยว่าไงเงียบๆหน่อยแล้วพวกมึงอะอะไรเงี้ยเออมันก็เดินเล่นมันบอกเฮ้ยมึงถึงตายแล้วมันก็ค่อยดูท่ามันอะ
อืม
ค่อยๆเอาเสื้อกับไม้แขวนเนี่ย เข้าไปเก็บแขวนค่อยๆเอาหมวกเข้าไปอ่ะพอมันเล่นเสร็จนะ
เออ
ผมคิดว่ามึงกล้าทำเนาะ
โอ้โหถ้าถ้าจับได้นะมองนะโมแวร์ไม่ไม่เหลือชีวิตไม่เหลือแน่นอนโดนแน่นอน
ใช่ ใช่มันมันมันผิดเต็มอ่ะ
โอ้โห
ถึงตายอ่ะ
ไอ้แวร์เขาก็แบบสายนี่เลยนะแบบเป็นเป็นเป็นแบบคือด้วยความที่อาจารย์พูดอ่ะคือคนที่มันหลุดโลกแล้วมันก็เหมือนกับ ไม่รู้ผลที่ตามมาจะเจออะไรไงทำเป็นเล่นไปตลอด
ใช่ใช่ ใช่
ปัจจุบันนี้วอแวร์เขาว่ายังอยู่ในเรือนจำ
ใช่
อ่ะยังอยู่ในเรือนจำ
แล้วถ้าเกิดว่ามียาเข้า อ่ะตอนนั้นอ่ะวอลแวร์จะอยู่กับบอยบ้า
อ่า
ถ้ามียาเข้าถ้าบ้านไหนไม่แข็งนะ
อืม
วอลแวร์ป่วน
อืม
ขอยาหน่อยเด
อืม
มาซื้อ
อืม
บ้านนั้นแบบว่าวัยหนุ่มนะยังวัยหนุ่มมันมีทรงอยู่แล้ว
อืม ครับ
มันไม่ทะเลาะกับเด็ก
อืม
ถ้ามันเอาเด็กอยู่ก็กำลังแกเด็กสู้เด็กไม่ได้ก็เสียอ่า
อืม
ยาแจงหมดแล้วยาไม่มีจริงๆ ผมมาขอซื้อไม่ได้ขอฟรี
อืม
ขอซื้อไม่ขอฟรีคุยไม่กี่คำแวร์ต่อยเลย
โอ้โห
เสียวัยหนุ่มเยอะมากเลย
เออเออ
ที่เสียกับวอลแวร์นี่เสียเยอะนะ
เออเออ
วัยหนุ่มนี่เสียเยอะมาก
ใช่ใช่เจอไอ้แวร์เขาเดียวโอ้โหสุดยอด
อ่า
เอาละต่อไปดีกว่าอาจารย์ ไอ้พวกต้มน้ำเนี่ยบนเรือนนอนเนี่ยมันเป็นมันเป็นความผิดนะ
ใช่
แต่ผมไม่เข้าใจว่ายุคอาจารย์เนี่ยเวลาจะขึ้นไปกินน้ำร้อนเนี่ยบนเรือนนอนเนี่ยมันทำยังไง
อืม อันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเราก็ได้สืบทอดมาจากคนเก่าๆที่แบบเขาอยู่เขาทำกันมาแล้วก็ได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสก็จะมีขวด
อืม อืม อืม
ขวดพลาสติกขวดน้ำอัดลมเนี่ยสองใบ
ครับ
สองใบปุ๊บตั้งอ่ะแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวเราฉีกมันจะได้ความยาว
อืม
ผูกฝั่งนี้แล้วก็ผูกฝั่งนี้ แล้วก็ห้อยกับกำแพงบล็อก
อ่า
อ่าห้อยกับกำแพงบล็อกมันก็จะเป็นแบบว่าเชือกขั้นกลางใช่ไหม แล้วก็จะมีกางเกงยีนที่เราไม่ไม่ไม่ใส่แล้วเป็นผ้าคีริ้วเนี่ยเราฉีกให้กว้างสามนิ้ว
อืม
ฉีกกว้างสามนิ้วแล้วเราม้วนให้ได้ประมาณลูกขนาดนี้
อืม
แล้วเอาหนังยางรัดแล้วเอาน้ำมันน้ำมันมะกอกเนี่ยราด
อืม
แล้วก็ตั้งใต้ขวด
อืม
แล้วก็จุดแปรงสีฟันแปรงสีฟันที่เป็นพลาสติกนะ
อืม
ประมาณอันครึ่งจะต้มน้ำได้ขวดหนึ่ง
อืม
เราจุดปุ๊บแล้วเราปล่อยหยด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 จนทั้งอันปุ๊บเราปล่อยหยดปล่อยหยดปล่อยหยดแล้วไฟมันจะลุกอยู่นะมันจะไม่ไหม้มันจะไม่ไหม้ไม่ไหม้
อืมไม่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 เอาไม่ไม่
เยอะไม่ มันจะไม่ไหม้เตาเพราะว่าเตามันมีน้ำมันมะกอก
อ่า อ่าที่เราทำผ้ารองไว้แล้วอ่า
อ่า อ่าแล้วเราก็เลื่อน เลื่อนตรงนี้ลงใส่น้ำใช่ไหมเราเลื่อนลงอันนี้มันจะสูงต่ำเราปรับระดับได้อะ
อ่า
อ่าพอเราเลื่อนปุ๊บแล้วเราก็ผ้าเช็ดตัวปิดเชือก
อืม
ขวดนี้ก็จะตั้งอยู่กับพื้นปิดช่วงผูกเชือกถ้าเจ้าหน้าที่ผ่านมาเห็นก็จะไม่เห็นรอยต่อ
อืม อืม
ข้างในนี้ก็จะต้มไป
อ่า
แล้วมีมือเป่า การต้มน้ำเนี่ยไม่ว่าที่ไหนห้องไหนจะมีมือเป่า
อืม
พอน้ำเนี่ยควันมันจะขึ้นไง
อ่า
ควันมันจะขึ้น มันจะมีเอาคนเนี่ยเด็กในบ้านเราเนี่ยเอาแป้งใส่มือเป่าตรงนู้นทีเป่าตรงนี้ทีเดินไปหน้าห้องทีหลังห้องทีเพื่อดับกลิ่น
อ่า อ่า อ่า
อ่าแล้วพอเดือดปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดฝา
อืม
แล้วก็เทชงกาแฟชงกาแฟกินกันบนห้องอ่า
อืมนี่นะฮะ
ชงกาแฟแล้วก็ต้มน้ำร้อนกินเปล่าๆตบกินกับยาเมายาแก้ไอมันจะขึ้นไง
อืม อืม
มันต้องใช้น้ำร้อนเป็นตัวช่วย
อ่า แล้วถ้าโดนเจ้าที่จับได้เป็นไง
โอ้โหก็โดนตีอะ <laughs> โดนตีตามระเบียบ
อืมหนัก
ถ้าเกิดว่ามันส่งก็คือถูกตัดชั้นตัดวันลดงดเยี่ยมญาตินะเพราะมันเป็นความผิดเพราะว่าถ้าไฟไหม้ขึ้นมาบนเรือนนอนเนี่ยรับผิดชอบไม่ไหวนะ
อืม อืม อ่านี่ก็คือเป็นเป็นความผิดร้ายแรง
เป็นความผิดที่ร้ายแรงอยู่ใช่
และส่วนใหญ่เนี่ยในเราอยู่ในเรือนจำเวลาเรานอนกันเนี่ยเรือนจำมันไม่มีไม่มีคำว่ามืดคือไม่เปิดไฟตลอดเวลา
ใช่อันนี้เรื่องจริงครับ
แต่เนี่ยมีวิธีการในการที่นักโทษบางคนเนี่ย ไปดับไฟห้องนอนบ้างโอ้โหที่จับได้ก็โดนหนักนะแต่มีวิธีการการที่หนีเจ้าที่ได้
อ๋อมีมี ใช่ใช่ อ๋ออันนี้มันเป็นเป็น feel เหมือนกับว่าอ่าบางบางคนเขามีน้อง
อืม อ่า
อืมเขาอยากมี moment แบบปิดไฟบ้าง
อ่า
บางทีเราก็แบบว่า ไม่ต้องมีน้องก็ได้แต่คือว่าเฮ้ยฝนมันตกอ่ะอากาศมันเย็น
อืม
อยากจะมี feel แบบว่าปิดไฟเหมือนอยู่ข้างนอกนอน
เออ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 
อ่า แล้วสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีหลอดไฟตัวใหม่ๆ
อืม
มันมีที่แบบว่ามีปัตเตอร์
อ่าอ่า
เราก็จะให้เด็กในบ้านนะขี่คอขึ้นไปเลย
อืม
แล้วก็หมุนปัตเตอร์แต่ห้ามดึงออกนะเดี๋ยวเกม
อืม อ่า
หมุน แล้วปล่อยคาไว้
อ่า
ไฟมันจะดับ แล้วพอเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเฮ้ยไฟห้องนี้เป็นไรดับไม่รู้พี่อยู่ๆมันก็ดับเขาจะมองเขาเห็นปัตเตอร์ยังคาอยู่เขาไม่รู้ว่าเราหมุนไง
อืม เออ
เออไฟมันก็ดับ แล้วพอช่วงเช้าเนี่ยเราตื่นมาหรือกลางดึกเราตื่นมาเนี่ยเราก็ให้เด็กในบ้านนะขี่คอแล้วหมุนใส่
อืม
อ่าแล้วพอเจ้าหน้าที่เข้ามาอ้าวเฮ้ยไฟมันติดไม่รู้พี่มันก็ติดติดดับดับเนี่ย
เออเออ
ก็เราก็รอดตัวไป
อ่าหรือก็
เป็น feel ที่เขาใช้กันแล้วไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยก็คือสามารถนอนมืดๆได้อะไรอย่างนี้นะฮะเออเออ
ใช่ อ่าเราอยากมีเพราะว่าไฟดับขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่านักโทษแทงกันบนห้องเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถรู้เลยว่าใครเป็นคนแทง
อืม
แล้วถ้าเกิดแหกหักเนี่ยไม่ได้เลยเขาจะไม่ให้ไฟดับ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะการปิดไฟนอนน่ะเป็นความผิดที่ร้ายแรงอยู่
ร้ายแรงเหมือนกันนะครับเอาล่ะอาจารย์มีนเนี่ยอยู่ในคุกก็เป็นอาจารย์ศักดิ์ก็คือเป็นเกศักดิ์นะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอาจารย์มีนเนี่ยในยุคของอาจารย์มีนเนี่ยเอาหมึกเข้ามายังไงอ่ะ
มันก็ขี่สิงนะสมัยนั้นสิงยังไม่ได้เป็นตาชั่ง
อืม อ่าอ่าก็คือคือสิ่งก็คือให้เจ้าที่ถือ
มันขี่สิงเข้ามา ใช่เจ้าหน้าที่
แล้วมีวิธีอื่นไหมอ่ะ
เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลย
ส่วนใหญ่นะยุคนั้นเลย
ใช่ ในยุคนั้นเราใช้จีบ
อืมอืมอืม
เรามองเงี้ยเจ้าหน้าที่สองหมอนใหม่เข้ามาเนี่ยเรามองว่า อืมตัวนี้น่าจะปั้นได้ <laughs> เราก็ปั้นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อ่า คือเอาเจ้าที่ที่แบบว่า เพิ่งเพิ่งเข้ามาอยู่ ใหม่ๆ
อ่า
อ่า
เกมเราเราเรานั่งสักจะจะเกมหลุดเลหลุดเนี่ย เจอเนี่ยทำไรอ่ะ สักครับพี่ อย่าให้เห็นอีกนะไม่กล้ายังยังยังใหม่อยู่ยังใหม่
อ่าถือว่าใหม่
ยังไม่กล้าจับยังไม่รู้ว่าเราเป็นใครไอ้นี่มันขาใหญ่ไหมไอ้นี่ขาเล็กไหมยังไม่กล้าจับใครไง
อ่า เออ อ่า
อ่าเจอหมึกบางทีก็คืนเกมไปแช็กก็คืนอะไรเงี้ยยังใหม่อ่ะเราก็จีบก็เข้าไปให้เด็กในบ้านเนี่ยชงโอวัลตินไปให้กินตอนเช้ามั่งกาแฟมั่งแล้วแต่พี่จะกินอะไรเสิร์ฟขนมเยี่ยมญาติเด็กในบ้านเยี่ยมญาติมาถ้าสูบบุหรี่เงี้ยบางทีเอาบุหรี่ไปให้มั่งอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม อืม
จีบไปเรื่อยก็คุยไปเรื่อยพี่เอาหมึกเข้าให้มันเอาเข้ายังไงว่ามันเสี่ยงนะอะไรเงี้ย แกก็หาวิธีเอาเข้ามาให้
อืม
ขวดละห้าร้อย
อืม
ขวดละห้าร้อยเนี่ยเรามาทำได้สองพันสี่
อืม
เรามาขายได้สองพันสี่นะทำเป็นตัวอ่า
อืม
ก็คือว่าขี่สิ่งเข้ามา
อ่าและในยุคอาจารย์จะบอกว่ามีกินเชี่ยงชงเชี่ยงชุนด้วย
โอ้โหเชียงชุนนี่ ก็อยากกินเชียงชุนอ่ะอ่าตอนนั้นอ่ะอาร์ตม่วงลายอยู่กับผม
อืม อืม
อาร์ตม่วงลายอยู่กับผมก็อยากกินเชียงชุนอยากกินเหล้าพูดง่ายอ่ะ อ่าพี่ประกิตเขาก็บอกว่าขวดเล็กขวดใหญ่อ่ะ
อืม
อ่าถ้าขวดเล็กก็สี่ร้อยขวดใหญ่แปดร้อยอ่า
<laughs>
อ่าโอเคก็ให้ตังค์แกเป็นเงินสดนะ
อืม
แกก็ถือขึ้นมาพอแกถือเข้ามาปุ๊บแกก็จะเอาเข้าไปในป้อมป้อมที่เป็นเหมือนศาลาที่อยู่ในแดนห้าอันนั้นผมเป็นคนทำนะ
ครับ ครับ
ผมเป็นช่างไม้อ่ะ
อืม
แกนั่งอยู่แกก็จะแอบเทแกเทใส่แก้วเนี่ยแก้วพลาสติกใบแล้วแกก็ตั้ง เราก็กินกินในป้อมอ่ะกิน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 
อืม
แล้วเราจะบอกเขาว่าสามคนนะพี่พอเรากินเสร็จเราก็ออกอาร์ตไปแล้วเก็บอาการถ้าเกิดว่าเราเกมเราก็บอกว่าซัดไปว่าเราเกมเหล้าหมัก
อืม
เรากินเหล้าหมัก
อืม
อ่าพอกินเสร็จปุ๊บก็อันนี้ติดติดลมอ่ะอยากกินมี moment บนห้องมั่ง อ้าว
<laughs> อ่ะต่อเอาไงต่อ
อ่า อ่า พอ moment moment บนห้องอ่ามันช่วงจะแบบว่าปีใหม่เขาจะจุดพลุจุดอะไรกันอ่าก็เอาพี่ประกิตมาอ่าพี่ประกิตมาก็เอามากินกันก็เอาเหล้ามาทีนี้เมาโอ้โหแล้วพลังเยอะโอ้โหแล้วมันหลายขวดแล้วอาร์ตนี่อาร์ตคือสมเด็จเป็นสมเด็จที่ไม่บิน
อืม อืม เออ อืม อืม
เป็นสมเด็จที่ไม่บินสมเด็จที่เกเรด้วย
เออเออ
ไม่ยอมคนด้วยและสมเด็จของแท้ตกก็ไม่บินอ่า
เออ เออ เออเออ
อาร์ตดำชุดใหญ่เลยอาจารย์มินแล้วอาจารย์มินใกล้ปล่อยด้วยอ่าดำชุดใหญ่เข้ามาโอ้โหแล้วทีนี้เมากันทีนี้พอนักโทษเมาเนี่ยมันจะมี
เออ
moment นี้ที่เราเคยได้ยินแว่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 
อ่า
นเสียงแต่ละห้องอ่ะ
ทำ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 รถกัน
อ่าทำเสียงมอไซค์อ่ะพอห้องนี้ขึ้นปุ๊บอีกห้องขึ้นอีกห้องขึ้น แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงใช่ป่ะอ่าแล้วพลุก็จุดกันใช่ป่ะอ่าเราก็ตะโกนไม่หยุดน่ะทีนี้พี่ทรงวิทย์เข้าเวรวันนั้น
อืม อืม
พี่ทรงวิทย์ตีประตูตึงตึงมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเสียงดังกันไอ้นี่ก็เคาะขันร้องเพลงเราก็เงียบกันหมดใช่ป่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง ก็บอกวันปีใหม่พี่เออไอสัตว์เอาให้หนัก <laughs> แล้วก็เดินลงก็คือใส่กันกระจายแต่เขาไม่รู้ว่าเราเมา
<laughs> เออ อ่าอ่า
เราเมากันอ่า
ส่วนใหญ่ปีใหม่เขาจะเปิดให้เราเต็มที่ร้
ใช่ free day
องรำทำเพลงเสียงดัง
เพราะว่าผมอยู่ห้องสองเนี่ยที่ผมนั่งมองออกไปมันจะไปเห็นรถอยู่ไกลๆ
อืม
ผมมองอย่างเงี้ยมาเจ็ดแปดปีนะ
เออ
เห็นไฟรถวิ่งเนี่ยผมมองอย่างเงี้ยเจ็ดแปดปีนะกว่าผมจะได้ออกไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ
อืม เออเออเออ
เพราะว่าทั้งหมดผมติดมา สิบเอ็ดปีหกเดือน
สิบเอ็ดปีหกเดือน
ใช่
ได้บทเรียนชีวิตค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับเรื่องราวในคุกนี่สุดยอด
ใช่มันเหมือนอย่างว่า ใกล้ตาแต่ไกลเท้าอันนี้เรื่องจริงเพราะผมเคยนั่งมองอยู่เงี้ยเจ็ดแปดปีกว่าผมจะได้ออกไปยืนอยู่ตรงที่เราเห็นนะ
อืม เออเออเออ
อ่าโอเค
เอาละในยุคอาจารย์มันมียาแก้ไอ
มีครับ
พวกพวกของเมาอย่างเช่นยาโรคจิตยาแก้ไอเนี่ยมันหลุดเข้าไปเนี่ยมัน ผมว่าคนดีๆเนี่ยไปกินแล้วบ้า คนบ้ากินแล้วดีจริงไหมฮะ
ใช่ เคสเคสนี้มันก็ใช่อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเราพูดกันแบบว่าขอใช้ชื่อเล่นของเขานะ
อืม อ่า
ต่อพี่โยมาแดนเจ็ด
อ่า
อ่าพี่โยนี่แกแบบว่า จิโกอ่ะ
อืม
แกเด็กห้วยห้วยขวาง
ครับ
แกเด็กกรุงเทพเราเนี่ยแหละแล้วแกจิโกเราเข้าไปจีบเข้าไปต่ออะไรเงี้ย แกขอถุงละพันบาทพันสดนะ
อืม อืม
แต่เรามาปล่อยเนี่ยยี่ยี่ห้าเม็ดหนึ่งร้อยอ่ะ
อืม
แล้วถุงนึงมีพันเม็ดอ่ะ
อืม
มันเหลือๆเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยก็ทำยาทำยาทำอะไรกันเงี้ยก็เจ้าหน้าที่เอามาจะเอาเข้ามาทีสองถุงถุงเขาบอกก่อนนะเจ้าหน้าที่คนนี้นะเขาบอกก่อนว่ามึงเอายาจากกูไปเนี่ยมึงจบกันให้ดีนะกูบอกก่อนนะ ถ้าถึงกูก็คือห่อออก
อืม
ก็คือห่อออกก็ห่อออกก็คือว่า
ครับ
ผ้าขาวอะออกผ้าขาวโอเค
ครับ
เราก็ทำยาทำอะไรกินกันในบ้านเงี้ยบางทีก็แบบว่ามียอดจิกโกบ้างเรามีบ้านเพื่อนซีซีเราก็แบ่งมียอดกินบ้างอ่าก็จะ
อืม
ยาก็ฝังในแดนนั่นแหละเพราะเราไม่เอาขึ้นห้องเราเอาขึ้นแค่พอกินพอถึงก่อนจะขึ้นห้องเนี่ยเป็นการ
ครับ
save การการเมาที่ดีที่สุดนะ พออีกสักประมาณแบบว่าสักพักห้องนี้ขึ้นแล้วจะต่อห้องเราตบยาเลย
อืม
แล้วก็ขึ้นตัวเปล่าไง
ครับ
ไปเมาอยู่บนห้องแล้วอ่าตบยาเลยประมาณนั้น
อืม ประมาณนี้นะครับไอ้ที่มาพูดแบบนี้จะให้เห็นว่าเนี่ยในอดีตมันมีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าโอเค
ใช่
เป็นส่วนน้อยที่แบบซิกแซกนะครับปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่มีนะฮะ
ใช่ ใช่
บอกให้ว่าเขาจับเขาเอาจริงทุกวันนี้เรือนจำเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดแต่สมัยก่อนเนี่ยด้วยกฎระเบียบด้วยยุคที่ล้าหลังถูกไหมฮะเจ้าหน้าที่มันก็ละหลวมการตรวจค้นก็ไม่เหมือนแบบนี้เจ้าที่บางคนก็เห็นแก่เงินนะก็มาเอาเงินจากนักโทษก็เข้ามาซื้อยงซื้อยาแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแบบนี้ไม่มีเพราะว่าเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ปกครองอย่างดีเมื่อก่อนก็เลยรู้ว่าที่มันมียาเสพติดอยู่ในอยู่ในเรือนจำค่อนข้างเยอะก็เพราะว่ามีเจ้าที่แบบนี้นะครับอ่ะ
ใช่ อืม ใช่ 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 ใช่แล้ว
อาจารย์เคยบอกว่าวิธีให้เกียรติบ้านคนละฝั่งที่ทำความผิดในยุคของอาจารย์เนี่ยมันคือวิธีอะไร
วิธีอะไรนะครับ
อ่าวิธีสมมติอ่าให้เกียรติบ้านคนละฝั่งที่เหมือนกับมีความผิดต่อกันอะไรเงี้ย
อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยสมมติว่าในแดนหนึ่งแดนเนี่ยที่เราอยู่อ่ะจะมีบ้านชลบุรี
ครับ
บ้านใต้
อืม
บ้านกรุงเทพ
อืม
บ้านยานนาวาบ้านอะไรก็แล้วแต่ มันแต่ละบ้านเนี่ยอย่างชลบุรีเขาจะมีจ่ามีจ่าของเขา
อืม อืม
จ่าของเขาก็คือฝึกความผิด
ครับ
จ่าฝึกความผิดมีสองคน
อืม
อย่างผมก็เป็นจ่าฝึกความผิดของผมก็ฝั่งฝั่งฝั่งกรุงเทพเนี่ยฝั่งยานนาวา
อืม ครับ
อ่าก็จะมีจ่าแล้วก็มีเจน้ำก็เป็นจ่าชนเจน้ำนี่แกแกจะเป็นจ่าที่แบบว่าสายกลางแกคือไม่เอาอะไรแล้วก็อยู่เพื่อปล่อย
อ่า อืมอืม
อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าบ้านชลบุรีเกมความผิดอ่าหรือว่าเกมอะไรเงี้ยเราก็จะให้เกียรติ อย่างให้เรามาฝึกให้เรามาทรมานให้เราแบบว่า
อืม
มาวิดพื้นมาอะไรบางทีเขาบอกว่าฝึกหนักคือมีมีลงมือลงไม้
อืม
เราก็จะให้เกียรติเราก็จะเรียกจ่าชลบุรีมาฝึกเอง
อืม
อย่างบ้านฝั่งบ้านเราเงี้ยฝั่งบ้านกรุงเทพบ้านเรากรุงเทพเกมความผิดเกมอะไรเงี้ย จ่าฝั่งชลบุรีเนี่ยเขาก็จะเรียกเราให้ไปฝึก
อืม
ในสายเราเป็นการให้เกียรติกัน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเลี่ยงไม่ได้เจ้าหน้าที่บอกต้องเป็นไอ้นี่ไอ้นี่นี่ จ่าต่อจ่าฝั่งต่อฝั่งเขาก็จะรู้กันอันนี้ทำตามหน้าที่
อืม
อ่าเขาก็จะให้กัน
ให้กันนะ
อ่า
แล้วสมมติว่าเด็กในบ้านของเราเนี่ยไปทำผิดต่อบ้านอื่นเนี่ยแล้วจะลดปัญหาการทะเลาะวิวาททำยังไงยุคอาจารย์
ในยุคผมนี่ใช้คุย
อืม
ใช้คุยนะคุยส่วนมากจะให้จบตัวตัว
อืม
แต่ตัวตัวของของที่ผมบอกเนี่ยถ้าไม่จบก็คือว่ามีแผลต่อ
อืม
มีแผลต่อคือมีแผลอีกแผลสร้างขึ้นมาอะไรสร้างมามันจะมารวมเป็นแผลเก่าแต่แผลแรกส่วนมากจะจบนะในยุคนั้นที่คุยกันจะจบ
อืม อืม อืม
คุยกันจะรู้เรื่องแต่อย่าได้มีใครมาสะกิดอีกนะ
อ่า
มันจะเป็นแผลอักเสบทันที
อ่าความคือแผลมันคุยจบก็จริงแต่มันยังค้างคาอยู่ในใจ
ใช่
ด้วยระบบที่มันเป็นคนละฝั่งคนละบ้านในอดีตในการอยู่แต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าแบบนี้อาจจะพอมีอยู่นะแต่ว่าวิธีการคงไม่ได้มาห้ำหั่นหรือมาตีกันหรอกน่าจะใช้วิธีการอื่นมากกว่า
ใช่ ใช่ แล้วก็เรื่องยาเสพติดเนี่ยที่ลดจำนวนได้เยอะเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยพี่พิทักษ์
อืม
พี่พิทักษ์นี่ปราบเยอะมาก
อ่า
เออ ถ้าใครไม่ไหลพี่พิทักษ์นี่ถือว่าสุดยอดใครผ่านพี่พิทักษ์ได้นี่สุดยอด
ยังไม่เคยเห็นนะ
ก็ผมเนี่ยเห็น อ่าแล้วยาเข้าแล้วจังหวะยามันเข้าสองฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งบ้านนี้ก็เข้าฝั่งบ้านเราก็เข้า
เออ อืม
แต่ไอ้นี่เอายาใครไม่รู้
อืม
อ่า ตอนแรกตี ก็ไม่รับแล้วเจอมือพี่พิทักษ์พี่พิทักษ์เขาจับ
อืม
จูงแขนเดินขึ้นห้องพักเวร
อืม
ไอเราก็ลุ้นมันยาใครวะ
อืม
อ่าก็เก่งกันไปหมดมันเดินลงมาใช่ไหมรอยยิ้มปริศนามันยิ้มให้กับทุกคนแล้วฟันมันหายไปครึ่งซี่ อ่าแล้วหลังเสียวไหมยาฝั่งเราก็เข้าฝั่งเขาก็เข้า
โอ้โห อืม เออ
มึงเอายาใครไปกิน อ่าแล้วถามว่าไหลไหม แม่งบอกกันว่ายืนฉีกซองยาท่าไหน
เหรอ
<laughs> ละนาวอ่ะเออ
เออเออพี่พิทักษ์เขาปราบยาหมด
ใช่เขาตีอยู่หมดพี่พิทักษ์เนี่ย
งั้นในพูดถึงยาเสพติดเนี่ยอยากให้อาจารย์มีนให้ข้อคิดสำหรับยาเสพติดหน่อยเพราะมันยุคนี้มันก็ยาเสพติดมันระบาดมากยิ่งขึ้นและยาบ้าก็ราคาถูกลงหลายๆอย่างเด็กๆบางคนไม่รู้เรื่องก็มียาเสพติดหลายประเภทหลุดเข้ามานอกจากยาบ้ายาไอแล้วยังมีอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ฝากน้องๆหน่อย็
ก ในยุคนี้ผมมองแล้วว่า การเสพยาหรือการค้าการขายผมว่าไม่เท่อะผมไม่เท่ผมคิดว่าทำงานสุจริตและคนรอบข้างมองแม่งเท่กว่าเยอะเลยอ่ะเออประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม และปัจจุบันอาจารย์มีนออกจากเรือนจำมาเป็นเวลากี่ปีแล้วเนี่ย
สิบเจ็ดปีครับผม
โอ้สิบเจ็ดปีแล้วนะครับเอาละฮะเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะฮะที่จะต้องเล่าในตอนต่อๆไปนะฮะก็ฝากติดตามอาจารย์มีด้วยปัจจุบันอาจารย์มีทำอาชีพอะไรฮะ
ใช่ครับสิบเจ็ดปี ผมทำอยู่กับขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นเอ็กเพรส
ครับ
เกี่ยวกับแบบว่าพัสดุเหมือนคล้ายๆไปรษณีย์
อ่า อ่า
อ่าเป็นเอกชนที่สาขาใหญ่
จากใครก็คืออาจารย์ทำมาหลายปีแล้วก็สามารถอยู่ได้
ก็ สิบปีขึ้นครับผม
สิบปีขึ้นก็อยู่ได้เลี้ยงดูครอบครัวได้วันนี้ก็ไม่ใช่อาจารย์มีนที่เราเคยเจอกันมา
ใช่ใช่ ใช่ก็อย่างมองเนี้ยอย่างบางคนเนี่ยจะทำสิ่งผิดหรือสิ่งอะไรเฮ้ยเขามีเราให้เห็นเลยมีรถให้เห็นมีนู่นให้เห็น เราก็มีได้ แต่ช้าหน่อยเราไม่ต้องอยู่แบบหนู
อืม
หลบรูนู้นหลบรูนี้
อืม
เราเดินแบบเปิดเผย
อืม
มีได้แต่ขอเวลาช้าหน่อยแต่มีเหมือนกันครับ
เอาละฮะนี่ก็คืออาจารย์มีนยานนาวานะเดี๋ยวมาฝากติดตามอาจารย์มีนครั้งต่อไปว่าจะคุยเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์มีนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ